จังหวัดกาญจนบุรี ผีบังตา น้องกาหลงเด็กชายวัย เก้า ขวบหายตัวกลางวันแสกๆก่อนโผล่ใต้ต้นไม้ร้อยปีหลังญาติจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทาง ผีบังตาน้องกาหลงวัย เก้า ขวบหายตัวลึกลับจากบ้านที่ไทรโยค กาญจนบุรีญาติและกู้ภัยช่วยกันค้นหานานหลายชั่วโมง ก่อนญาติจุดธูปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่นานพบเด็กอยู่ใต้ต้นไม้ร้อยปีใกล้บ้าน ทั้งที่เคยค้นแล้วหลายรอบ เด็กบอกจำทางกลับไม่ได้ เพราะรอบตัวไม่คุ้น ชาวบ้านเชื่ออาจเป็นเรื่องลี้ลับ เกิดเหตุการณ์ประหลาดเมื่อเด็กวัย เก้า ขวบ ชื่อกาหลงหรือจีโน่ หายตัวไปอย่างลึกลับ จากบริเวณบ้านพักในซอยเขาโทน พื้นที่ตำบลท่าเสา อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อช่วงเช้าของวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีการโพสต์ประกาศตามหาโดยนายขวัญชัย จิรศิลป์ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี จุดรับแจ้งเหตุ อำเภอไทรโยค โดยน้องกาหลงเป็นนักเรียนชั้น ป สี่ โรงเรียนอนุบาลไทรโยค ถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาขณะเดินออกจากบ้านเพื่อไปทานข้าวที่ลานจอดรถที่แพ ซึ่งอยู่ห่างเพียง สามสิบ เมตร แต่เมื่อเวลาผ่านไปถึง แปดนาฬิกา ทางญาติได้ออกตามไปดูพบว่าอาหารที่เตรียมไว้ยังอยู่เหมือนเดิม แต่ตัวเด็กกลับหายไปอย่างไร้ร่องรอย ทางมูลนิธิกู้ภัยกาญจนบุรี ศูนย์ไทรโยคน้อยได้ระดมกำลังออกติดตามค้นหาอย่างเร่งด่วน ตลอดช่วงเช้าจนถึงสายแต่ไม่พบเบาะแส จนเวลาล่วงเลยไปถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ญาติตัดสินใจ จุดธูปบนบานศาลกล่าว ขอให้พบตัวน้องโดยปลอดภัย สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นทำให้ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ถึงกับขนลุก เพียงไม่นานหลังจุดธูปเสร็จน้องกาหลงก็ถูกพบว่าวิ่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงและต้นมะขามขนาดใหญ่อายุกว่าร้อยปี ห่างจากบ้านเพียง สามสิบ เมตร ทั้งที่บริเวณดังกล่าวได้มีการเดินตรวจสอบก่อนหน้านี้หลายรอบแล้ว โดยไม่พบสิ่งผิดปกติ น้องกาหลงเล่าว่ากลับบ้านไม่ถูกเพราะภาพรอบตัวไม่คุ้นตาจึงนั่งไม่กล้าไปไหน หลายชั่วโมงจนมีคนมาพบ เรื่องนี้สร้างความแปลกใจให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก บ้างกล่าวว่าเหมือนน้องถูกผีบังตาหรือการหลงในมิติลี้ลับที่มีคนเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นดินแดนที่มีสิ่งลี้ลับสถิตโดยเฉพาะต้นไม้เก่าแก่ที่ยืนต้นมานับร้อยปี กีรติก้อนทองคำข่าวภาพจังหวัดกาญจนบุรี พี พี News Thailand รายงาน
ขายที่ดินเปล่า อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ที่ดินอยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านจัดสรร ใกล้มอเตอร์เวย์ ขาเข้าพัทยาระยองกรุงเทพ ทั้งหมด สิบสอง ไร่หนึ่งงานหกสิบ ตารางวา เสนอขายไร่ละหกล้านห้าแสนบาท ที่ดินสวย ทรัพย์ดี ราคาถูก สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอดีไลน์ ต้น ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายที่ดินด่วนขนาด เก้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี ติดกับหมู่บ้านจัดสรร ที่ดินอยู่ตรงข้าม น้ำไฟสะดวก โฉนดลอยพร้อมโอน เสนอขายเหมาราคา สี่สิบห้า ล้านบาทถ้วน ที่สวยทำเลดี เหมาะสำหรับทุนที่ต้องการหาที่ใกล้ๆตัวพัทยา สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด สวัสดีครับ ขายที่ดินเปล่าขนาดพื้นที่ หนึ่งร้อยสอง ไร่ อยู่จังหวัดปทุมธานี ที่ดินแปลงนี้มีความสวยงามอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยชินวัตร อยู่ใกล้กับไทยคม ใกล้กับ ซี พี ด้านข้างติดกับที่ดินของท่านเนวินชิดชอบ หน้ากว้างติดถนนคอนกรีต ห้าร้อย เมตร การสัญจรสะดวกสบายทางเข้าออก เข้าได้หลายทาง เหมาะที่จะลงทุนสร้างโรงงานหรือโกดัง หรือหมู่บ้านจัดสรร เราเสนอขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสามแสนบาทถ้วน สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ด่วนครับ เสนอขายที่จัดสรรในการเคหะหนองจอก เขตหนองจอก กรุงเทพมหานคร มีขนาด สิบเก้าจุดห้า ตารางวา ราคาประเมิน หกพันห้าร้อย บาท ต้องการขายในราคา สี่แสน บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ น้ำไฟประปาพร้อม พร้อมปลูกสร้างได้เลย สนใจโทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือโทร ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด ขายที่ดินด่วนจำนวน สี่สิบหก ไร่ติดถนนเส้น สองสี่ สายโชคชัยเดชอุดม ถนนสี่เลนติดกับโรงสีข้าวไพรบึง ติดกับเต็นท์รถมือสอง ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษ ฝั่งตรงข้ามเป็นปั๊มน้ำมันปตท.เหมาะสำหรับที่จะสร้างโรงงานหรือปั๊มน้ำมัน ทำเป็นลานจอดรถก็ได้ หรือทำเป็นลานรับซื้อมันสำปะหลัง หรือยางพาราก็ได้ ขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาท สำหรับทุนใดสนใจติดต่อสอบถามมาที่เบอร์ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า เก้า สาม สี่ เก้า หก แปด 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 ไอ ดี ไลน์ ที โอ เอ็น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด
ขายกิจการร้านอาหารพร้อมที่ดินและบ้านพักอาศัย ติดแม่น้ำโขง วิวสวยบรรยากาศดี เหมาะสำหรับทำร้านอาหารหรือโรงแรม ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน แอร์ครบทุกห้อง พื้นที่ใช้สอย สาม ชั้น ขนาด สี่ร้อยยี่สิบแปด ตารางวา พร้อมร้านอาหารรองรับลูกค้าได้ สองร้อย คน ทั้งห้องแอร์และโซนชมวิว กิจการเปิดมานาน สิบหก ปี มีลูกค้าประจำทุกวัน พร้อมอุปกรณ์ครบ เดินหน้าต่อได้ทันที ขายเพียง สิบสาม ล้านบาท เจ้าของขายเอง ยินดีให้นายหน้า ค่านายหน้า สามเปอร์เซ็นต์ สนใจติดต่อ โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ ไอ ดี ต้น ศูนย์ หก สี่ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด มาชมสถานที่จริงก่อนตัดสินใจได้เลยค่ะ อย่ารอช้า ทรัพย์ดี ทำเลเด่น วิวแม่น้ำโขงสวยที่สุดในโขงเจียม